การฝังชิปในร่างกายเลียนแบบเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาว จากการที่เรานำเสนอคลิป เรื่องราวเกี่ยวกับการเผชิญหน้ามนุษย์ต่างดาว และการลักพาตัวมนุษย์ไปทำการทดลอง จากการสืบค้นพบว่า มีหลายคนที่อ้างว่าพวกเขาถูกมนุษย์ต่างดาว ฝังวัตถุบางอย่างในร่างกาย ตั้งแต่ถูกฝังอยู่ที่แขน ฝังอยู่ที่คอ และที่เพิ่งทำคลิปไปเมื่อไม่นานมานี้ เกี่ยวกับการค้นพบวัตถุที่คล้ายกับไมโครชิป ฝังอยู่ในกะโหลกของจักรพรรดินโปเลียนที่1หรือจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตเมื่อ 200 ปีก่อน ล่าสุดรายการทีวีรายการหนึ่งนำเสนอเรื่องราวประสบการณ์การพบเห็น UFO มีตอนหนึ่งที่พิธีกรพูดว่า เคยได้ยินว่ามีเณรที่จังหวัดเชียงใหม่รูปหนึ่งถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปและฝังชิปไว้ในร่างกาย เมื่อเขากลับออกมาสามารถพูดได้ถึง 7 ภาษา และเณรรูปนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ เราจึงได้พยายามสืบค้นเรื่องนี้เพื่อที่จะนำมาเสนอ แต่เราไม่พบข้อมูล กลับกลายเป็นว่าเราได้พบข้อมูลเกี่ยวกับการฝังไมโครชิปในมนุษย์โดยมนุษย์แทน แต่เรื่องนี้น่ากลัวไม่แพ้กับการถูกมนุษย์ต่างดาวฝังชิปเช่นกัน รายงานจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เมื่อวันที่ 21 เมษายน ปี 2563 มีการพาดหัวข่าว ฝังชิปในมนุษย์ต้นเหตุของการเกิดโรคระบาด เรื่องนี้มีเงื่อนงำ มารัตซาฟิน ฟันธง โรคระบาดไม่ได้ระบาดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่เป็นน้ำมือมนุษย์ เหตุเพราะมีเศรษฐีอยากขายชิปฝังในตัวมนุษย์เพื่อหวังทำเงิน มารัตซาฟิน อดีตนักเทนนิสชายมือหนึ่งของโลกชาวรัสเซีย แสดงความเห็นสุดฮือฮาว่า การระบาดของโรคระบาดทั่วโลกในตอนนี้ไม่ได้เป็นเพราะธรรมชาติ แต่เกิดจากทฤษฎีสมคบคิดที่เหล่ามหาเศรษฐีทางด้านไอทีเป็นต้นกำเนิด เนื่องจากพวกเขาต้องการฝังชิปในร่างกายมนุษย์ ซึ่งจะทำให้พวกเขากอบโกยรายได้มหาศาล อดีตแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นและ US Open วัย 40 ปี ที่ขณะนี้เป็นนักการเมืองในบ้านเกิด ให้สัมภาษณ์กับสื่อสปอร์ตลูสื่อดังของรัสเซีย ผมคิดว่ามีคนกำลังจะฝังชิปในตัวพวกเรา บิลเกตเคยพูดไว้เมื่อปีค.ศ. 2015 ว่า เรากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับโรคระบาดขั้นแรก และการระบาดอย่างหนัก ศัตรูตัวต่อไปของเราคือไวรัส ไม่ใช่สงครามนิวเคลียร์ และหลังจากนั้นพวกมหาเศรษฐีชั้นนำก็ทำเป็นคุยกันในการประชุม ผู้นำเศรษฐกิจของโลก World Economic Forum ที่ดาวอส สวิตเซอร์แลนด์ ก่อนที่ไวรัสจะเป็นที่รู้จักของชาวโลกเพียงแค่2 สัปดาห์ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าเรื่องราวจะดำเนินไปอย่างไร ผมไม่คิดว่าบิลเกตจะเป็นหมอดู เขารู้เรื่องนี้ล่วงหน้าได้อย่างไร เขารู้อยู่แล้ว และพวกเขาก็เตรียมการอยู่แล้ว สำหรับบิลเกตวัย 64 ปี เคยกล่าวเอาไว้ในการอภิปรายหัวข้อ เชื้อโรคตัวต่อไปเราพร้อมหรือยัง ซึ่งเขาพูดเมื่อปีค.ศ. 2015 ว่าหายนะที่น่ากลัวที่สุดของโลก หลังจากนี้ก็คือการระบาดของไวรัส ในปี 2017 บริษัทสหรัฐเริ่มฝังไมโครชิปให้กับพนักงานแล้ว บริษัทผู้ผลิตจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มอัตโนมัติ Three Square Market เป็นกิจการแห่งแรกในสหรัฐที่ให้บริการฝังไมโครชิปฟรีแก่พนักงานที่สมัครใจ โดยไมโครชิปนี้สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ทั้งเปิดประตูเข้าสำนักงาน ล็อกอินเข้าใช้งานคอมพิวเตอร์ จ่ายเงินซื้อของได้เหมือนบัตรเครดิต ไมโครชิปที่มีขนาดเท่าเมล็ดข้าวสารนี้ มีราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท โดยเป็นชิปบ่งบอกเอกลักษณ์บุคคลที่ใช้คลื่นความถี่วิทยุ ซึ่งจะฝังลงในมือของผู้ใช้บริเวณนิ้วโป้งและนิ้วชี้ นายแพทริก แม็กมูแลน ผู้แทนของบริษัท Three Square Market บอกว่า ขณะนี้มีพนักงานให้ความสนใจขอรับการฝังไมโครชิปแล้วถึง 50 คน จากพนักงานในสำนักงานใหญ่ทั้งหมด 85 คน โดยทางบริษัทไม่คิดว่าการฝังไมโครชิปจะเป็นการจำกัดเสรีภาพหรือทำให้เป็นอันตรายแต่อย่างใด เราเชื่อว่าการฝังไมโครชิปจะเป็นที่นิยมของคนทั่วไปในเร็วๆนี้ และจะเป็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ที่เปิดกว้างในระดับนานาชาติสำหรับผู้ที่เข้าบุกเบิกธุรกิจการฝังไมโครชิปสำหรับบุคคลทั่วไปได้ก่อนผู้อื่น นายแม็กมุนแลนกล่าว ทางบริษัทกำลังร่วมมือกับบริษัท Biohack ของสวีเดน เพื่อให้บริการฝังไมโครชิปในมนุษย์แก่กิจการอื่นๆทั่วโลก โดยคาดว่าเทคโนโลยีนี้จะมาแทนที่การใช้บัตรเครดิตหรือสมาร์ทการ์ดชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆในอนาคต เป็นทั้งกุญแจและบัตรประจำตัวที่ผู้ใช้จะไม่มีทางหลงลืมหรือทำตกหล่นหาย สำหรับผู้ที่กลัวว่าจะถูกสะกดรอยติดตาม หรือถูกจับตาดูความเคลื่อนไหวหลังฝังไมโครชิปแล้วนั้น ทางบริษัทบอกว่า ไมโครชิปนี้ไม่สามารถถูกติดตามด้วยระบบ GPS แต่มีลักษณะเหมือนกับไมโครชิปที่อยู่ในบัตรเครดิตทั่วไปมากกว่า ส่วนการฝังและนำไมโครชิปออกจากร่างกายนั้น ใช้เวลาเพียง 2 วินาที โดยขณะที่ฝังนั้น ใช้อุปกรณ์คล้ายเข็มฉีดยา และเมื่อต้องการนำออกก็ใช้วิธีที่เหมือนกับการสะกิดเอาเสี้ยนที่ตำมือออกเท่านั้น ขณะเดียวกันผู้คนในสวีเดนกำลังอัปเกรดมือของพวกเขา ผู้คนในสวีเดนเริ่มที่จะฝังชิปมาตั้งแต่ปี 2018 โดยพวกเขาได้รับการฝังชิปที่บริเวณนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ซึ่งสิ่งนี้จะแทนที่การ์ดพลาสติก กุญแจ และสิ่งอื่นๆ ที่ผู้คนมักจะต้องพกติดตัว ในปีที่แล้วมีคนฝังชิปไปราว 100 คน แต่สำหรับปีนี้ตัวเลขได้เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ทะลุ 4,000 คนเข้าไปแล้ว มันจะมาแทนที่กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ บัตรเครดิต บัตรเดบิตของธนาคาร และคีย์การ์ด คุณสามารถใช้มันเพื่อชำระเงิน โดยเพียงแค่สัมผัสด้วยมือลงบนตัวรับเครื่องสัญญาณเท่านั้น ชิปตัวนี้มีขนาดเล็ก เหมือนเมล็ดข้าว ซึ่งราคาของมันถูกลงกว่าเดิม คือประมาณ 6,000 บาท บางบริษัทถึงกับเสนอบริการนี้ให้กับพนักงานของพวกเขา ชิปตัวนี้ไม่มีเครื่องติดตาม GPS ดังนั้นจึงไม่สามารถติดตามบุคคลที่ใช้งานได้ ชิปจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่ออยู่ใกล้กับเครื่องอ่านมากพอ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ข้อมูลเหล่านี้จะถูกขโมยโดยอาชญากร มันเป็นชิปแบบ passive ดังนั้นมันจึงมีเพียงข้อมูล แต่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลใดๆจากอุปกรณ์อื่นได้ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่นี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากคนกลุ่มหนึ่งที่คลางแคลงใจ เพราะไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่มีอยู่ในชิปเหล่านี้จะเป็นความลับอย่างแท้จริง อีกประการหนึ่งก็คือบางคนแน่ใจว่าชิปเหล่านี้ต่อไปจะต้องมีเครื่องติดตาม GPS เพิ่มเติมอย่างแน่นอน เป็นไปได้ที่จะเริ่มต้นจากบริษัทใหญ่ๆ ที่ต้องการติดตามตำแหน่งของพนักงาน ใช่ พวกเรายอมรับว่านี่คือเครื่องมือที่สะดวกมาก ก่อนนี้เราต้องหยิบโทรศัพท์ขนาดใหญ่ออกจากกระเป๋าเพื่อหาแอป Apple Pay หรือ Google Pay เพื่อจ่ายเงิน หรือแย่กว่านั้น หากระเป๋าเงินในกระเป๋าของตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวจริงๆ หรือชุดกุญแจที่มีน้ำหนักมาก ตอนนี้คุณสามารถเปิดประตูได้ตามที่คุณต้องการ ซื้ออาหาร ซื้อเสื้อผ้าและตั๋วหนังได้ โดยการแตะด้วยมือของคุณ แต่ใครจะรับประกันได้ว่า ในอนาคตมันจะปลอดภัยสำหรับชีวิตและทรัพย์สิน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ